สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวัน Christmas Eve ของที่นี่นะคะ พรุ่งนี้ก็เป็น Christmas Day แล้ววันนี้เราบินมาที่เดิมกันอีกก็เติมน้ำมันอีกแล้ว เหมือนเพิ่งเติมไปว่าไม่กี่อาทิตย์นี้เอง แล้วก็นี่ก็เลยมาแวะ ชงกาแฟแล้วก็เดี๋ยว เอาขนมไปกินกัน ที่นี่เขาก็จะดีนะคะ ที่มาจอดสนามบินเล็กๆ เขาก็จะมีพวก เครื่องเออดื่มไว้ให้เราอะไรแบบนี้ เราก็คล้ายๆก็แค่ donate ให้เขาแต่ก็ให้เขาแบบเออแล้วแต่ศรัทธาว่าเท่าไหร่ก็ได้ นี่ดูดีไหมคะ ก็มีกาแฟกาแฟ creamer มี tea มีมาม่าเหมือนบ้านเรา noodle cup ด้วย แล้วก็มีไมโครเวฟ อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเจ๊บขอชงกาแฟให้พี่ไบรอันแล้วก็เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันหนาวมากเลยวันนี้ เดี๋ยวมาเลือกกาแฟว่าจะเอารสอะไรดีอะมี Born Roast อ๋อ Kona เป็นอุ๊ยมาลอง Kona ดีกว่า Kona Blend ลองดู เขามาบอกว่าให้ใส่หน้ากากอะไบรอันก็ไม่มีใครอยู่ในนี้อะใส่ก็ใส่ นี่กำลังเสี่ยงเป็นเครื่องทำน้ำกาแฟ หนาวมากวันนี้หนาว นี่วันนี้จะใส่เสื้อมาเนี่ย เสื้อข้างในอีกหนึ่งตัว แล้วก็ใส่กางเกงยีน กางเกงยีนเจี๊ยบก็ใส่เหมือนเป็นชั้นในเลกกิ้งอีกหนึ่งตัวข้างในก็ยังหนาวมากเลยอะ รอกาแฟแล้ว เดี๋ยวทำกาแฟแล้วเราเอากาแฟออกไปข้างนอกกัน แล้วเราไปเจอกันข้างนอกนะคะเพื่อนๆ ชงกาแฟเสร็จแล้ว ได้กาแฟมาหนึ่งแก้ว แล้วก็ขนมกินตอนเช้า ตื่นออกมาแต่เช้าอีกแล้ววันนี้ ส่วนมากไบรอันเขาชอบมาแต่เช้า ก็ก็เลยต้อง โอ้ย ตื่นออกมายังไม่ได้กินอะไร แต่ว่าเราก็ไปซื้อสตาร์บัคกันมานะ นู่นไบรอันอยู่ตรงโน้น Cold? Yeah, can you hold it?
ตอนนี้เราก็เพิ่งได้บินมาถึงที่ลงจอดเครื่องบินของเราแล้วนะคะ เพิ่งกลับลงมาถึง โอ้ยหนาวมากเลยนี่แบบว่า ไม่รู้กี่องศาวันนี้ไม่ได้เช็ค แต่ว่าหนาวนี่ใส่เสื้อผ้ามาเยอะก็ยังหนาว นู่นไบรอันเขาอ่าจอดเครื่องบินอยู่ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบคลิปของเราที่เราพาไปเที่ยวชมวิว ดูอะไรต่างๆ รอบเมืองซานโฮเซกัน แล้วก็ถ้ายังไงชอบก็ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ